สวัสดีครับอยู่กับช่องดั้มซิ่งดินระเบิดโอ้ท่อซิ่ง โอ้สุดจัดพี่น้อง นี่เพิ่งมาเห็นครับนี่ โอ้ของแท้ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาน้ำมันมาเติมนะครับโอ้ทำไมเสียงมันเงียบดีแท้ โอ้โหทีมงาน ทีมงานมาตรฐาน นี่เอาน้ำมันมา เครื่องจักรพร้อมครับพร้อมลุย อันนี้ก็ พรุ่งนี้น่าจะรู้เรื่อง โอ้โหมีเหล็กมา ช่างจีเอาน้ำมันมาเติมครับ เอาสิบล้อวิ่งไหนเนี่ย โอ้มันสูบ น้ำออกขนาดนี้เลยนะ โอ้โห อันนี้ขนาดท่อ แค่นี้นะครับนี่ถ้าไอ้เป็นไอ้ท่อใหญ่เขานะ เดี๋ยวเราจะขับรถวนดูนะครับว่าน้ำเนี่ยจะลดไปถึงไหน โอ้โหแรงแรง น้ำนี่ก็ลึกเหมือนกันนะครับนี่ประมาณลดไปอยู่ประมาณ ไม่ถึงสองเมตรนะ สูบทั้งวันทั้งคืนครับ โอ้เครื่องดีจริงๆเลยตัวนี้ ไม่รู้ว่าเครื่องอะ เป็นนิสสันนะครับผมดูวันนั้นเป็นนิสสันเดี๋ยวถามช่างปีว่าเป็น เครื่องรุ่นไหน แม่น่าซื้อครับนี่น่าซื้อมากเลยตัวนี้ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวถามช่างปีว่าราคาเท่าไหร่ โอ้มันหกทิ้งอ่ะ น้ำมันเยอะครับบริษัทนี้ เททิ้งเทขว้าง ไหนไหนไหนคนเฝ้าล่ะ โอ้แรงจริงๆเลย อันนี้เครื่องอะไรนิสสันไหม
สัน
อืม
สามสามแดง สองพันห้า
นิสสัน สองพันห้า โอ้แจ๋วเลยนี่สูบสระจับปลานี่ โอ้ยพอชั่วโมงหน่อย ดูครับออกเต็มท่อ ไหนคนอยู่เฝ้า ฮะ มีดิโน่นไง ไปขับวนไปดูโน่น ไป เดี๋ยวเราไปดูครับฝนไม่มีมาสักเอะนะครับตรงนี้ เจอ เจอกระถาช่างตี เจอกระถาช่างตีไปฝนไม่กล้าลงสักเม็ดเลย แน่จริงๆพอแต่กล้ารับงานหลวงเป็นร้อยไร่ ซื้อเท่าไหร่นะไอ้ไอ้ซูปซิ่งเนี่ย
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า เสร็จเสร็จงานนี้ขายทิ้งเลยหมื่นหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวซื้อต่อ <laughs> โอ้
เดี๋ยวท่อสิบสองนิ้วมาแล้ว
ไอตัวใหญ่นะ เฮ้ยไม่เอามาเนาะ
เดี๋ยวมันไม่มีน้ำให้สูบ
อ๋ออ๋ออ๋อมีได้ได้ปลาไหมเนี่ย
นานๆจะเจอน้ำอย่างนี้สักทีหนึ่งเอาใหญ่
ปิดป้ายเลยปิดป้ายเลยห้ามจับปลาอ๋อ ทำไมมันมันขาวๆล่ะช่างมันหัก
ดินโพดี
ฮะ
ดินจะโพดีนะ
นู่นเนาะ
เออ
เริ่มกลัว ปลาเริ่มเยอะโอ้โหแต่ไข่เต็มมือ
โอ้ยตอนเราเครื่องนี่จมน้ำอยู่ใช่ไหม
ใช่
ผมนึกว่ากั้นจนรถเดินข้ามได้แล้ว
ก็กั้นรถเดินข้ามได้เลยนั่น
นะ
เออ
แต่ไข่ ปลาจะหมดก่อนแล้วมั้งเนี่ย
เอาเอาตะข่ายมามามาล่าเลยบ่นี่
ไม่รู้ครับ
มาใส่มาใส่ไข่มาใส่
ดูเขาลากไหม
ปลาเยอะแน่
เดี๋ยวดูเขาก่อนได้ได้ปลาไหมถ้าได้ต้องเก็บสวยแล้ว เออนู่นมันยืนอยู่นู่นนู่นเห็นนู่นนู่น
ก็ต้องว่าน้ำแค่เข่านั่น
เออมันยืนบนไหนนู่นวะ
อืมบอกน้ำแค่เข่ามันลึกแค่ไหนแล้วน้ำเนี่ย
เอ้าโอเค
แค่เข่าก็ยังว่า
ได้ไหมได้ปลาไหม ได้ไหม ปลาเยอะไหม
หมดแล้วคนสูบคนสูบละไม่ได้ปลาหรอก
อืม นี่ตรงนี้ก็ขึ้นนี่ก่อนได้เลย
ฮะ ได้ตรงนี้มันมันแค่เขาก็ยังว่าอยู่
วิ่งขึ้น เออ นี่
เริ่มแล้วเนี่ย
ตรงนี้แค่เขา
พรุ่งนี้แห้งเลยแห้ง
พรุ่งนี้ดินโผล่ละเนี่ย
ก็ดูว่าเนี่ยมันไม่ใหญ่นะผมว่านะ
ทางนู้นอีก
ไม่ไม่เนี่ยพอฟังเนี่ยจะพูด
ฝั่งนี้อ่ะ
สี่ทีมเราลงเนี่ยเต็มบ่อแล้ว
คนละสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นหมดแล้วตรงนี้
เออ
ป่าน่าจะเยอะ พรุ่งนี้โผล่แน่ดินนะ
โอ้พรุ่งนี้โผล่แน่นอนดินเนี่ยตรงเนี้ย
เด็กเด็กยังยืนเล่นได้อะจริงๆเด็กลงไปเล่นไม่ได้นั่นน่ะ
นี่ เห็นไหม แล้วดินดินไม่มีโคลนด้วยมันเดินแบบแข็งโป๊กเลย ไป
ไม่มีไม่มีจะมีชายนู้นนิดเดียว
อืม เนี่ยน้ำตรงนี้ก็โอ้น้ำนี้มามาเยอะเหมือนกันนะตอนเรามาวันก่อนไม่มีนะ
ก็สูบเลย
ฮะ
ก็สูบตรงนี้ไง
โอ้ยพวกขุดคลองนี่มันสูบบ่
นี่นี่ใช่
ทีนี้เรากั้นไม่ให้เข้ามาแล้วใช่ไหม
ยัง
เอา นี่โครงการอีกโครงการอ้าวไปไหนแล้วเสร็จแล้วบ่
ไปแล้ว
ขุดคลอง
นาชาวบ้านนั่น ลอง
เราบกน้ำตัวนี้นะครับไม่ให้มันเข้ามาเราให้เข้าฝั่งโน้นแล้วออกทะลุโน้นเลย ตัวนี้โอ้นี่เนี่ยคนเดิน ถึงเอว เอวแล้ว อันนี้ประกาศบอกเลยนะครับจับปลาได้ช่วงนี้ถ้าอีกสองวันนี่ห้ามจับนะครับ
ให้ไมโครกินบ้าง
เออ เอาให้เป็นอาหารของทีมงานบ้าง บายเลย นี่ไม่ใช่อุปสรรคนะครับนี่น้ำจะมาเยอะขนาดไหนเอา ไข่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แฟนเขาจับปลาอยู่ เอามีลูกด้วยตายหาเลย ว่าจะพาขึ้นรถสักหน่อย
ข้างบนก็มีปลาไง
บรรยากาศดีครับมาอยู่ตรงนี้บรรยากาศดีมาก
ต้องถามคนนี้นี่ ใช่
โอ้นี่ฝีมือนะครับนี่ ปิดกั้นน้ำได้อย่าง สบาย โอ้นี่เรามืออาชีพ นี่ไม่ได้มาช่วยเขานะครับแต่ก็มาดูผลงาน โอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋ว เนี่ย จะไปนี่ไหนนะ
ไปนี่แหละ
มันติดทองแล้ว
ไม่ติดติดได้ไง
อ๋อ รถใช้งานนะครับ นี่กั้นเรียบร้อยแจ๋ว โอ้ นี่ใครนะครับอยากได้นี่มาเอาทางนี้แต่ทางนี้เราสงวนสิทธิ์ <laughs>
แห้งเยอะ
เจ้าเลยช่างตีเอ้ยทางนี้
แห้งไม่เหลือหรอก
นี่เนี่ย
แค่สูบเดียวนะมาสองสูบ
เรียงต่อต่อกันมานะครับนี่ตรงนี้เอาใครมาเจาะตรงนี้ให้มันเป็นน้ำนะ
น้ำออก
นี่เขาไว้ล้างจาน
ฮะ
เก็บไว้ล้างจานเตรียมไว้ล้างจาน
เนี่ย นี่นะครับที่ตั้งสำนักงานใหญ่ นะครับตรงนี้นะครับ เราจะมี เป็นเต็นท์หรือว่าจะเป็นออฟฟิศ สั่งตู้คอนเทนเนอร์มาลงเลยไหม ฮะ งานระดับนี้
เอางั้นเลยเหรอ
อืม
มันก็ไม่กี่ตังค์นะจริงแล้ว
ต้อง แต่เป็นตู้แอร์นะครับเพราะว่าทางทีมงานรถดำนี่ แอร์ไม่มีนี่อยู่ไม่ได้นะ ใช่ไหม
อืม
ลองขับรถ แอร์เสียวอ่ะเดี๋ยวเขารายงานเลยถ้าแกแอร์เสียขับไม่ได้วะ
โผล่หมดแล้วดินนี่เห็นแล้ว
เห็นขาวแล้วนะ
แจ๋ว
มองเห็นดินแล้ว
ขาวแล้วนะ
นี่เห็นต้นไม้แล้ว เฮ้ยเนี่ยล็อกนี้ผมจองนะ ไอ้ติดทางเนี่ย <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่ แคมป์คึมนี่ก็ตั้งตามทางนี่ก็ได้เวลาฝนมามันไม่ได้ นี่เนาะ
อืม
เนี่ย ตั้งกันตามทางนี่แหละนี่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 เนี่ยแต่ฝุ่นหน่อยอ่ะ
เนอะปาดนั้นออกปาดนั้นออก
ฮะ
ปาดตรงนั้นออก
นั่นแหละเกาพวกกิ่งไม้นี่ออกไอ้ตัวตัวเล็กๆที่ไม่ประโยชน์ไอ้พวกใหญ่ๆเนี่ยไว้เป็นร่ม เบื่อรถนี้จังเลย
อืมเดี๋ยวจอดตรงนี้แล้ว
นี่ อ๋อเดี๋ยวจอดดูน้ำตรงนี้หน่อย โอ้โหลดไปเยอะนะกี่วันแล้วนี่
สามสามวันเลย
สามวัน สามวันก็ถือว่าประสบความสำเร็จเดี๋ยวดูน้ำฝั่งนี้ที่สูบลงมาที่โอ้ยตรงนี้ก็ทำไมโง่แท้เนาะ ก็สูบน้ำทิ้งไม่เอาเนาะ นี่จอดนี่แหละ เนี่ยนายังต้องการน้ำนะ แต่ว่าไม่เอาน้ำเข้า ตรงนี้ อันนี้ประปาย้ายหนีเลยบ่
ย้ายเลย
ย้ายหนีเลยครับไม่อยู่แล้ว แจ๋วเลย นี่ เมื่อกี้พาวนดูนะครับรอบหนึ่ง เอาตามเอาไม้ ไม่เอาดินนี่ตาเอาแต่ไม้บ่ เอาเดี๋ยวลงไปสัมภาษณ์เอามาดูมุมนี้ แจ๋วไหม อันนี้ไอ้นี่ท่อกี่นิ้วนะหกนิ้วบ่ ฮะ
แปดแปดแปด
แปดนิ้ว แปดนิ้วเครื่องนิสสัน ดูความแรงครับ นี่เล่นงานหลวงนะครับต้องมีแบบนี้ติดตัว อย่า เมียฟังบ่ เมียฟังบ่
ไม่ได้
เอ๊ะ ช่างตีบอกว่าเมียฟังเยอะอยู่ไพศาล เอาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับทีมงานมงคลฟาร์ม อืม
เออมันเกียร์ไม่รั่วเลยเนี่ย
จัดไปครับ สวัสดีครับผม